มีรายงานข่าวว่าเวลา สิบนาฬิกาของวันพรุ่งนี้แกนนำพรรคภูมิใจไทยเตรียมเปิดตัวว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสจากพรรคประชาชาติจำนวน สี่ คนเพื่อประกาศจุดยืนสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี ว่าที่สสทั้งสี่คนประกอบไปด้วยสุไลมานบือแนปีแนว่าที่สสเขตหนึ่งยะลาสุกโนมทาว่าที่สสเขตสองยะลาอับดุลอายีสาเมงว่าที่สสเขตสามยะลาและกมลศักดิ์ลีวาเมาะว่าที่สสเขตห้าจังหวัดนราธิวาสโดยการเปิดตัวดังกล่าวถูกจับตาว่าอาจจะสะท้อนการจัดวางสมการภายในการเมืองครั้งนี้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพันตำรวจเอกทวีสอดส่องว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติจะไม่เข้าร่วมการเปิดตัวในครั้งนี้ด้วยคาดการณ์ว่าอาจตัดสินใจเดินหน้าทำการเมืองพรรคร่วมกับเพื่อไทยในระยะต่อไป ในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์พรรคประชาชาติเตรียมประชุมภายในเพื่อยืนยันมติก่อนเดินทางไปร่วมเปิดตัวกับพรรคภูมิใจไทยตามกำหนดการสำหรับกรณีของพันตำรวจเอกทวีมีความเห็นต่างกับพรรคภูมิใจไทยมาอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงการทำหน้าที่ฝ่ายค้านสมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรียุติธรรมโดยเฉพาะประเด็นที่ดินเขากระโดงรวมถึงคดีหัวสวซึ่งอาจจะเป็นชนวนความขัดแย้งทางการเมืองที่ถูกหยิบยกมาอย่างต่อเนื่องสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน